สวัสดีครับ ผมต่อ Pro-Hand นะครับ วันนี้เรามาดูการรีวิวช่วงล่าง Kia Grand Carnival กันนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่หาดูรีวิวยากเหมือนกัน วันนี้ทำเสร็จเดี๋ยวจะพาไปลองกันว่าได้ทำอะไรไปบ้าง เดี๋ยวรอชมในคลิปนะครับ ครับหลังจากเราติดตั้งช่วงล่างเซตนี้เรียบร้อยแล้วเราก็มาทำการวิ่ง test กันนะครับ Kia Grand Carnival ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นรถที่ถ้าเปรียบเทียบกับรถตู้อย่าง เอช วัน ตัวนี้ ซี จี มันจะต่ำกว่ามันขับความรู้สึกว่าอาการโคลงมันน้อยกว่า ขับได้ดีกว่า แต่ทีนี้ว่าช่วงล่างปัญหาคือ ช่วงล่างที่ให้มาเนี่ยมีความรู้สึกว่าย้วยไปหน่อย เวลาขับเข้าโค้งหรือขับเกินร้อยเนี่ยมันมีอาการโยนโยนเหวี่ยงเหวี่ยงอยู่พอสมควรนะครับ ถ้าเทียบกับ เอช วัน ตัวนี้หลังจากที่ติดตั้งเซตนี้เข้าไปแล้วเซตนี้มันจะเป็นตัว Piggyback นะครับของ HOTBITS จะเป็น Sub Tank แล้วมันก็ปรับได้ แปด ระดับใช้ร่วมกับสปริงเดิม ตอนนี้ลอง ถนนคอนกรีตรอยต่อถนนมีความรู้สึกว่ามันมันเก็บรายละเอียดดีขึ้น ความเร็วเกินร้อยขึ้นไปจะดูว่าเป็นยังไง เวลาสับเปลี่ยนเลนเป็นยังไงนะครับ แล้วก็เข้าโค้งอาการ balance เนี่ยมันรู้สึกว่าดีขึ้นนิ่งขึ้นในทางตรงๆ เวลาความเร็วสูงของเดิมมีความรู้สึกว่ามัน ขนาดวิ่งทางตรงๆมันยังมีความรู้สึกว่ามันด็อกแดกด็อกแดกตอนเนี้ย แต่ว่าสับเปลี่ยนเลนรู้สึกว่ามันมั่นคงขึ้น ตอนนี้ก็อยู่ประมาณร้อยเศษๆก็นิ่งดีขึ้น ตัว Grand Carnival นี่เป็นรถที่หาช่วงล่างเล่นมีน้อยค่ายที่ทำออกมานะครับ ในในท้องตลาดณเวลานี้ แต่ในส่วนของ HOTBITS มันจะได้ จะได้เปรียบตรงที่ว่าเจ้าเดียวที่เป็นกระบอก sub tank ซึ่งมันสามารถเก็บน้ำมันกับเก็บแก๊สได้เยอะกว่า เวลาเดินทางไกลอาการโช้ค fade เนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อยเกิดปัญหานี้เท่าไหร่ เนื่องจากห้องน้ำมันกับห้องแก๊สที่เก็บได้เยอะเนี่ยมันก็ได้เปรียบโช้คที่เก็บ น้ำมันอยู่แค่ในกระบอก แข็งนุ่มก็ปรับได้อีกแปดระดับนะครับ เป็นจังหวะ bump เวลาสับเปลี่ยนเลนมันจะคมขึ้นกว่าเดิมตอนนี้คือ ค่อนข้างจะนิ่งขึ้น ของเดิมนี่ ถ้าเกินร้อยนี่จะรู้สึกเลย มันจะหน้ามันจะแลไวแล้วมันจะไม่ค่อยนิ่ง มัน มีความรู้สึกว่าไม่ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ ถ้าถ้าขับเร็วๆ ตอนนี้รู้สึกว่า ดีขึ้นเยอะพอสมควรครับ เดี๋ยวจะลองในลักษณะ โค้งยูเทิร์นกลับนะครับ ดูว่ามัน อาการนิ่งดีไหม ก็ ลองดูว่า เข้าโค้งเป็นยังไงบ้าง ลองดู ความเร็วประมาณร้อยหนึ่งตอนนี้ ก็รู้สึกว่ามันเข้าโค้ง ดู นิ่งขึ้นมั่นคงขึ้นนะครับจากเดิม เดิมเนี่ย ปัญหาที่ที่รู้สึกว่า ค่อนข้างค่อนข้างต้องแก้ไขคือความความนิ่งเวลา ความเร็วสักเกินร้อยเนี่ยมันรู้สึกว่ามัน หน้ามันเบาๆมันไม่ค่อยไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่แต่ตอนนี้รู้สึกว่ามัน เหมือนจะมั่นใจขึ้นความรู้สึกเวลาขับ ถ้าสักร้อยหนึ่งขึ้นไปนี่มีความรู้สึกว่ามันนิ่งขึ้นเยอะตอนนี้ สรุปภาพรวมนะครับเจ้าเกียร์ตัว Grand Carnival นี่หลังจากทำการเปลี่ยนโช้คเข้าไปความรู้สึกในการขับทางยาวๆเข้าโค้งความเร็วระดับร้อยหนึ่งขึ้นไปเนี่ยได้ดีขึ้นกว่าเดิมรู้สึกถึงความแตกต่างครับความนิ่งในระหว่างเนี่ย balance รถวิ่งระดับสักร้อยหนึ่งเนี่ยมันจะไม่มีอาการวูบวาบละมันจะนิ่งขึ้นเยอะพวงมาลัยจะนิ่งเข้าโค้งก็นิ่งมั่นใจขึ้นตอนนี้จากของเดิมมีความรู้สึกว่ามันจะแลเหวอเหวอเหมือนกับว่าเราเรายกตัวอย่างสมมุติว่าเราเคยขับพวก Civic Altis รถ segment นี้อัปเกรดเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเปรียบเสมือนเราเราขับมาขับพวก บี เอ็ม ขับเบนซ์มันจะสไตล์รถเยอรมันคือไม่ย้วยแล้วก็ไม่กระด้างจะรู้สึกว่ามัน feeling จะนุ่มหนึบคือถ้าขับเร็วก็จะจะมั่นคงมีความมั่นใจขึ้นขับช้ามันก็ไม่ได้ไม่ได้กระด้างไปกว่าเดิมนะครับฝากไว้ครับในส่วนของพวกกลุ่มรถตู้ พี พี วี รถ เอส ยู วี นะครับรถกลุ่มพวกนี้อัปเกรดแล้วค่อนข้างที่จะเห็นผลชัดเพราะว่ารถพวกนี้เราใช้วิ่งเดินทางไกลส่วนใหญ่โช้คที่เป็น sub-tank มันได้เปรียบในเรื่องการความจุของห้องแก๊สห้องน้ำมันจะทำให้เสถียรกว่าในทางยาวๆน้ำมันมันก็ความร้อนมันก็เกิดได้ ยากกว่าที่น้ำมันมีอยู่แค่ในกระบอกมันก็จะร้อนเร็วขึ้นตัวนี้วิ่งยาวๆมันก็ไม่ค่อยไม่ค่อยมีอาการ fade เท่าไหร่กลุ่มเดินทางกลุ่มรถพวกนี้เหมาะครับฝากติดตามด้วยครับกด Subscribe ฝากกดกระดิ่งไว้จะได้ไม่ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปด้วยครับเบอร์โทร Facebook แล้วก็ในส่วนของช่องนะครับ YouTube แล้วก็ ไลน์ อยู่เดี๋ยวจะลงไว้ให้ด้านล่างนะครับฝากติดตามด้วยครับขอบคุณครับ